ถึงมือผมแล้ว โอ้โห สัสเก็บไม่ออก ปาลงตึกแม่งก็ไม่พังไงฮะ เผาเลย เผามัน แม่มี เอฟ ซี ส่งมาให้ อยากรู้ว่า AUKEY ตัวเนี้ย Power Bank สองหมื่น แอมป์ตัวเนี้ยทนแค่ไหน ถึงมือผมแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ย อีกทีนึง ซึ่งในคลิปนี้นะผมจะแกะไอ้รุ่นนี้แหละ ที่ เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นข้างใน ทนแค่ไหนนะ ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม ใช้ได้ปกติ แต่มันคืออะไรล่ะ มันคือ Power Bank สองหมื่น แอมป์นะผมนะ ของ Spark Mini สองหมื่น นั่นเองครับ มันเป็นยังไงดีแค่ไหน คือราคาพันกว่าบาทไง แล้วก็ประกัน สอง ปี มี Type C นะครับหนึ่งพอร์ตนะครับ ชาร์จได้ ยี่สิบ วัตต์ Type A เนี่ย ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ แถมรูเดียวเนี่ย ชาร์จได้ทั้งไปทั้งกลับนะครับ ตัวนี้นะผมมีเทคโนโลยี Pass Through นั่นเองครับ มันก็คือบางทีนะเราอยากจะชาร์จ Power Bank ไปด้วย แล้วก็อยากชาร์จ iPhone ไปด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ สายเนี้ยเราเสียบอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับผม และสายเนี้ยเสียบเครื่อง เท่ากับว่ามันชาร์จ Power Bank ไปด้วย แล้วก็ชาร์จเครื่องไปด้วยนั่นเองครับผมนะเขาเรียกว่าเทคโนโลยี Pass Through นะผมนะ นี่ Type A ชาร์จได้ แปลว่าปกติอยู่นะครับ ตอนนี้ อดใจไม่ไหวแล้ว ผ่าแม่งเลย สัสเก็บไม่ออก อ่ะ ได้มาที โอ้โห ดูมือแดงเลย แบรนด์นี้ครับผมนะ หลายคนเชื่อมั่นครับ และใช้กันเยอะมากครับผมนะ เกิดในเยอรมันนะครับสำหรับ AUKEY นะ แต่ว่าตอนนี้นะบวกจะ เผาเลย เผามัน รับรองว่านะผมนะ วัสดุไม่ติดไฟนะผมนะ เพราะว่าผ่านมก มาดูเลย ผมเผานานๆเลยนะ ปุ๊บ เห็นไหม วัสดุไม่ติดไฟ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแล้วเบื้องต้นนะครับผม Power Bank สำคัญตรงไหนอ่ะสำคัญที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ มันต้องมีแรมตรง ตามที่เขาบอกไว้ก็คือ สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับ มาดูนะครับ ตัวนี้ก็โดยประมาณนะครับ ก้อนละ หมื่น มิลลิแอมป์นั่นเองครับสองก้อนทุกคนเห็นไหมมันมีอยู่สองก้อนนะครับเนี่ยแรงดันไฟเนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปดห้า โวลต์นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสี่ โวลต์นะครับ ซึ่งนะครับถือว่าเป็นโพลิเมอร์เนี่ยลิเธียมนะครับชนิดแรงดันสูงนะครับ ชาร์จเร็วแน่นอนตัวนี้ ตัวนี้มี power delivery นะครับ ก็คือสามารถปรับกระแสชาร์จ ไม่ว่าจะเป็นชาร์จสูงหรือชาร์จต่ำได้ สมมติถ้าทุกคนไปชาร์จหูฟังนะครับที่มีวัตต์ต่ำๆนะครับ หรือไปชาร์จอะไรก็ตามแต่ที่ต้องการวัตต์ต่ำๆก็สามารถชาร์จได้ครับผมนะ ปลอดภัยนะตัวนี้ แล้วก็มีนะครับวงจรกันไฟกระชากนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็มี ไอ ซี ชาร์จแบบ all in one นะครับ แล้วก็มี L ชาร์จ ตัวนี้ก็ถือว่านะครับทำหน้าที่ดี ถือว่านะผมราคาพันกว่าบาทเนี่ยนะครับสำหรับนับ AUKEY นะครับใช้ได้ครับผมนะ รับประกัน สอง ปีด้วย ถ้าไปไปแกะของเขาก็ถือว่า ผ่านนะผมมองหานะ power bank ดีๆ สักตัวหนึ่งนะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย กดในตะกร้าได้เลย แล้วก็รับประกัน สอง ปีนะครับ ใช้ทิ้งๆขว้างได้เลยครับผมนะ เสียก็ไปเปลี่ยนเขาใหม่นะครับ แต่ว่าอย่าแกะมันหวก เพราะว่าถ้าแกะมันหวกอะเคลมไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถขึ้นเครื่องบินได้ด้วย ตอนนี้ผมจะส่งตัวนี้คืนให้ เอฟ ซี เดี๋ยวส่งกลับให้ ส่งใส่ตรงไหน พิมพ์ด้านล่าง ชอบไหมชอบกดติดตาม ไป